ตินะจ๊ะเนาะ ข้าวหว่านไว้ไว้แล้วจ้ะ บาดที่นี้ กว้างใหญ่ไพศาลไพศาล เอาล่ะจ้ะพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ้ะเด้อจังพบกันใหม่จ้ะ ทุ่งเนี่ยทุ่งนากว้างไกลนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะกว้างใหญ่ไพศาล กว้างใหญ่ไพศาลไพศาล เอาล่ะจ้ะพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเด้อจังพบกันใหม่จ้ะ สวยงามจ้ะสวยงาม วิวธรรมชาตินะจ๊ะเนาะ ทุ่งเนี่ยทุ่งนากว้างไกลนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะกว้างใหญ่ไพศาล ให้ยายทองนะจ๊ะเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณอย่างมากมายจ้า สีครามก้อนเมฆกับสีขาวเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้สีเขียวธรรมชาติจ้า ดูแล้วสวยงามจ้ะพี่น้อง เชิญชมกันได้จ้ะพี่น้อง ให้ยายทองนะจ้ะเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณอย่างมากมายจ้า สวยงามจัดวิวธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้า ประกอบต้นไม้สีเขียวดูแล้วสวยงามเนาะจ้ะเนาะกับพื้นดินสีธรรมชาติเนาะ ดูแล้วสวยงามจ้ะพี่น้องสวยงาม วิวธรรมชาติมาฝากตอนพี่ตอนน้องนำจ้ะพี่น้องเอ้ย เชิญชมกันเลยจ้ะเด้อ ต้นไม้กับสีเขียว เชิญชมกันเลยแบบเด้อจ้ะพี่น้อง เชื่อมทงให้ทงน้ำกันเด้อ ท้องฟ้าสวยงามจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะพี่น้องถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อจะ วิวธรรมชาติมาฝากพี่น้อง ตอนพี่ตอน ไม่จ้า สวยงาม วิวธรรมชาติมาฝากตอนพี่ตอนน้องน้ำจับพี่น้องเอ้ย เชิญชมกันเลยจ้าเด้อ ต้นไม้กับสีเขียวน้อง สวยงามจัดวิวธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้าจ้า อีกอีกทงหนึ่งจะมาเบิ่งใกล้ๆกันละจ้ะ วันผมๆมือเดียวกันเนาะจ้ะคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะรับคลิปนี้สวัสดีจ้า สวยงามจ้ะสวยงาม วิวธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าสวยงามจ้ะพี่น้องเด้อจ้ะ วิวธรรมชาติมาฝากพี่น้อง ตอนปีตอน เชิญชมกันด้วยแบบด้วยจ้ะพี่น้อง เชื่อมทงให้ทงน้ำกันเด้อ เชิญชมกันด้วยแบบด้วยจ้ะพี่น้อง เชื่อมทงให้ทงน้ำกันเด้อก็ได้มาเบิ่งเนาะท่านได้ออกเขาท่านได้ออกจากท่านได้ออกจากดินเด้อจ้ะพี่น้อง เขาท่านได้งอกจ้า ดูสวยงามจ้ะดูสวย ให้ยายทองด้วยจ้าเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณอย่างมากมายจ้า ให้ยายทองด้วยจ้าเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณอย่างมากมายจ้า เชิญชมกันเด้อจ้ะพี่ ให้ยายทองด้วยจ้าเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณอย่างมากมายจ้า น้อง เชิญชมกันได้จ้ะพี่น้องท่านได้ขึ้นไปไหนจ้ะพี่น้อง ยังท่านได้ขึ้นจ้า ทุ่งเนี่ยทุ่งหน้ากว้างไกลนะจ๊ะนะพี่น้องเนาะกว้างใหญ่ไพศาล ประกอบต้นไม้สีเขียวดูแล้วสวยงามเนาะจ้ะเนาะกับพื้นดินสีธรรมชาติเนาะ ดูแล้วสวยงามจ้ะพี่น้อง ให้ยายทองด้วยจ้าเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณอย่างมากมายจ้า ทุ่งเนี่ยทุ่งหน้ากว้างไกลนะจ๊ะนะพี่น้องเนาะกว้างใหญ่ไพศาล สวยงามจัดวิวธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้า สวยงาม วิวธรรมชาติมาฝากตอนพี่ตอนน้องน้ำจับพี่น้องเอ้ย เชิญชมกันเลยจ้าเด้อ ต้นไม้กับสีเขียว สวัสดีพี่น้อง ยายทองมาชมเบิงหน้าที่บ้านไว้อีกจ้ะพี่อีกทงหนึ่งจ้ะพี่น้องทงหน้ายายทองอีก สวยงามจัดวิวธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้า น้องเด้อจ้าเด้อเด้อจ้าเด้อ ท้องฟ้าสีขาวจ้าสีครามเนาะจ้าต้นไม้สีเขียวพื้นดินกับสีธรรมชาติน้อง เด้อจ้า วิวธรรมชาติมาฝากพี่น้อง ตอนปีตอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ท่องให้ยายท่องจันทร์ได้เจ้าได้เจ้าจับพี่น้องในเด้อพี่น้องเอ้ย กดพี่น้องเด้อจ้าเด้อเด้อจ้าเด้อ ท้องฟ้าสีขาวจ้าสีครามเนาะจ้าต้นไม้สีเขียวพื้นดินกับสีธรรมชาติ คลิปนี้ขอให้ปังๆเลยยายจ้า ปังๆจ้า เนาะ ดูแล้วเปิดเพื่อนหัวใจพี่น้องทงไฮทงหน้า เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะจ้ะเนาะสวยงาม วิวธรรมชาติมาฝากตอนพี่ตอนน้องน้ำจับพี่น้องเอ้ย เชิญชมกันเลยจ้ะเด้อ ต้นไม้ก็สีเขียว ท้องฟ้าสวยงามจ้ะพี่น้อง